ทำงานในการสูงสุดนะครับมีการแบ่งหน่วยงานราชการออกเป็นหลายส่วนนะครับถ้าเกิดตามจังหวัดโดยทั่วไปนะครับทุกจังหวัดก็จะมีทำงานในการจังหวัดจะรับผิดชอบคดียาคาดีแพ่งที่ว่าทางหน่วยงานราชการนะครับมีข้อพิพาทนะครับแล้วก็สำงานในการคดีเยาชนและครอบครัวจังหวัดนะครับก็จะทําคดีที่เกี่ยวกับเรื่องเยาวชนเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะครับความรุนแรงในครอบครัวต่างๆและอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือ สักงานในการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการมนุษบุตีนะครับจะมีอยู่ประจําทุกจังหวัดซึ่งหน่วยงานสักงานในการคุ้มครองสิทธินะครับพูดสั้นๆนะ,นะครับเพราะว่าถ้าเกิดพูดยาวชาวบ้านจำไม่ได้หรอกครับนะครับสักงานในการคุ้มครองสิทธิเนี่ยหน้าที่รับผิดชอบคือการช่วยเหลือประชาชนทุกเรื่องทุกข้อพิพาทนะครับแล้วก็จะมีแบ่งเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษาข้อกฎหมาย การไก่เกี่ยค่อยพาดการจัดการมรดกรวมถึงการตั้งผู้อนุบาลกรณีที่ว่ามีคนป่วยคนแก่ไม่รู้สติสัมปชัญญะและนะครับทําการงานไม่ได้นะครับหรือว่าการตั้งผู้ปกครองเด็กนะครับมาหาที่อายการนะครับซึ่งสำนักงานอายการจังหวัดสำนักงานอายการกุ้มรองติดนะครับของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยจะตั้งอยู่ที่สารการจังหวัดนะครับ เข้ามาของเรามีการเปิดทําการเนี่ยตั้งแต่จันทร์วันจันทร์นะครับถึงวันเสาร์ชาวบ้านนักไม่ค่อยรู้กันนะครับก็คือพร้อมให้ความช่วยเหลือกับทางประชาชนทุกเรื่องนะครับมีปัญหาเข้ามาหาไอาการนะครับไม่ว่าเรื่องคอพิพาทใดๆก็ตามเรื่องทุกร้อนใดๆก็ตามเข้ามาหาทางไอาการนะครับไอาการพร้อมให้ความช่วยเหลือนะครับนี่คือหน้าที่ของพนักง,งานไอาการคุ้มครองสิทธ์นะครับ ส่วนเรื่องของคดีอาญานะครับก็สามารถปรึกษาได้นะครับแต่ในเรื่องของจะลึกให้ข้อมูลลึกลงไปถึงรูปคดีรูปสํานวนไอการคุกครองติดไม่สามารถให้คําปรึกษาในส่วนนี้ได้นะครับเพียงแต่ให้คําปรึกษาข้อกฎหมายเป็นกลางได้เท่านั้นเนื่องจากว่าดุลพินิจในการดําเนินการในการพิจารณาต่างคดีเป็นอีก พนักง,งานใยการอีกส่วนหนึ่งนะครับจะไม่ก้าวไกยซึ่งกันและกันนะครับส่วนข้อกฎหมายอื่นๆปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับข้อเดือดร้อนทุกเรื่องเข้ามาหาเรานะครับทางสำนังานายการยินดีให้ความช่วยเหลือครับ